สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฏฐธิดา เศรษฐสุข รหัสนักศึกษา B6611279 วันนี้นะคะจะมานำเสนอโครงการวิจัยเรื่องการบำบัดน้ำเสียของโรงงานน้ำยางข้นโดยใช้ระบบ UASB ที่ใช้ตะกอนเร่งเป็นหัวเชื้อเริ่มต้นค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ อุตสาหกรรมน้ำยางข้นเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเกษตรกรแปรรูปที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งในผู้ผลิตและส่งออกยางธรรมชาติรายใหญ่ของโลก กระบวนการผลิตน้ำยางข้นช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำยางสดก่อนนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เช่น อุตสาหกรรมถุงมือยาง ยางรถยนต์ และผลิตภัณฑ์ยางอื่น ๆ อย่างไรก็ตาม กระบวนการผลิตดังกล่าวก่อให้เกิดน้ำยางเสียในปริมาณมาก และมีความเข้มข้นของสารมลพิษสูง โดยเฉพาะสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ง่าย น้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นนะคะ หากไม่ได้รับการบำบัดอย่างเหมาะสม จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง เช่น การลดลงของปริมาณออกซิเจนละลายน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และเกิดกลิ่นเหม็นจากกระบวนการย่อยสลายแบบไม่สมบูรณ์ และการเสื่อมโทรมของคุณภาพน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน ปัญหาดังกล่าวนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและชุมชนที่พักอาศัยโดยรอบโรงงานอีกด้วยค่ะ ลักษณะทั่วไปของน้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้น น้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นมีแหล่งกำเนิดจากหลายขั้นตอนของกระบวนการผลิตได้แก่ น้ำล้างเครื่องจักร น้ำล้างพื้นโรงงาน น้ำเสียจากกระบวนการปั่นเหวี่ยง และน้ำเสียจากผลิตยาง ซึ่งน้ำเสียจากแต่ละแหล่งมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันในด้านค่า pH ความเข้มข้นของสารอินทรีย์ และองค์ประกอบทางเคมีโดยทั่วไป น้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นมีค่า COD จะอยู่ในช่วงตั้งแต่หลายพันไปจนถึงหลักหมื่นมิลลิกรัมต่อลิตร ค่า BOD อยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกัน แสดงให้เห็นว่าน้ำเสียชนิดนี้มีสารอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะยังพบสารแขวนลอยในช่วงปริมาณสูง ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากเศษยางตกตะกอนโปรตีน อีกหนึ่งลักษณะสำคัญของน้ำเสียชนิดนี้ คือการมีซัลเฟอร์ในปริมาณที่สูง ซึ่งมักเกิดจากสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการผลิต เช่น กรดและสารรักษาสภาพน้ำยาง ซัลเฟอร์มีผลกระทบโดยตรงต่อกระบวนการการบำบัดแบบไร้อากาศ เนื่องจากสามารถถูกรีดริ้วโดยจุลินทรีย์ ส่งผลให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นพิษและมีกลิ่น แนวคิดการบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศ การบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศเป็นกระบวนการทางชีวภาพที่อาศัยจุลินทรีย์ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน กระบวนการนี้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับน้ำเสียที่มีความเข้มข้นของสารอินทรีย์สูง เนื่องจากไม่ต้องใช้พลังงานในการเติมอากาศ และสามารถเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพ ซึ่ง มีมีเทนเป็นองค์ประกอบหลัก เปรียบเทียบกันระบบบำบัดน้ำเสียและการใช้อากาศ ระบบไร้อากาศมีข้อได้เปรียบหลายประการ ได้แก่ การลดปริมาณตะกอนส่วนเกิน การใช้พลังงานต่ำ และการสามารถนำก๊าซชีวภาพไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรก็ตาม ระบบไร้อากาศมีข้อจำกัดในด้านความไวต่อสภาวะแวดล้อม เช่น pH อุณหภูมิ และสารยับยั้งบางชนิดค่ะ ระบบ UASB เป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศที่มีการพัฒนาเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของจุลินทรีย์ภายใน ปฏิกรณ์ โดยน้ำเสียจะไหลจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน ซึ่งชั้นตะกอนจุลินทรีย์ที่แขวนลอยอยู่ในรูปแบบจุลินทรีย์ในชั้นตะกอนจะทำหน้าที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย จุดเด่นของระบบ UASB คือการมีระบบแยกก๊าซของแข็งของเหลว ซึ่งช่วยให้สามารถดักตะกอนจุลินทรีย์ไว้ภายในถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียตะกอนออกจากระบบ และช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของตะกอน อย่างไรก็ตามระบบ ASB ต้องอาศัยเม็ดตะกอนจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง เพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นระบบค่ะ ปัญหาการเริ่มต้นระบบ UASB ปัญหาในการเริ่มต้นของระบบนะคะ คือระยะเวลาเริ่มต้นระบบที่ยาวนาน เนื่องจากต้องใช้เวลาในการพัฒนาโครงสร้างของตะกอนจุลินทรีย์ให้สามารถรวมตัวกันเป็นเม็ดตะกอนที่มีความหนาแน่นสูงและตกตะกอนได้ดี ในกรณีที่ไม่มีเม็ดตะกอนเริ่มต้นที่เหมาะสมนะคะ ระบบอาจเกิดการสะสมของกรดไขมันระเหย ส่งผลให้หาค่า pH ลดลงและยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์สร้างมีเทน การจัดหาเม็ดตะกอนจากแหล่งอื่นมาอาจมีต้นทุนที่สูง และต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับลักษณะของน้ำเสียใหม่ ดังนั้นการหาแหล่งหัวเชื้อ ทางเลือกซึ่งเป็นแนวทางที่น่าสนใจค่ะ แนวคิดการใช้ตะกอนเร่งเป็นหัวเชื้อเริ่มต้น ตะกอนเร่งนะคะ เป็นตะกอนจุลินทรีย์ที่ได้จากระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศ ซึ่งมีจุลินทรีย์หลากหลายกลุ่มอาศัยอยู่รวมกันในแบบ ฟล็อก ภายในฟล็อกนะคะของตะกอนเร่งพบว่ามีภาวะที่มีออกซิเจนต่ำหรือไม่มีออกซิเจนทำให้สามารถพบจุลินทรีย์ไร้อากาศแฝงอยู่ได้ค่ะ การนำตะกอนเร่งมาใช้เป็นหัวเชื้อเริ่มต้นของระบบ UASB จึงมีข้อได้เปรียบในด้านความสะดวกในการจัดหาและต้นทุนต่ำ อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีการปรับสภาพตะกอนเร่งให้เหมาะสมกับสภาวะไร้อากาศก่อนนำมาใช้งานจริงค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ วัตถุประสงค์ของวิจัย 1. เพื่อศึกษาศักยภาพของตะกอนเร่งในการใช้เป็นหัวเชื้อเริ่มต้นของระบบ UASB 2. นะคะ เพื่อศึกษาผลของตัวแปรการเดินระบบต่อประสิทธิภาพทางการบำบัดน้ำเสีย 3. นะคะ เพื่อหาสภาวะที่เหมาะสมในการดำเนินงานของระบบ UASB 4. ค่ะ เพื่อศึกษาผลของซัลเฟอร์ต่อการกำจัดสารอินทรีย์และการผลิตก๊าซชีวภาพ ขอบเขตของการวิจัยนะคะ การวิจัยนี้มุ่งเน้นการศึกษาระบบ UASB นะคะ ในระดับห้องปฏิบัติการโดยใช้น้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นจริง ศึกษาผลของ pH อัตราการระบุทุกสารอินทรีย์ ระยะเวลาในการกักเก็บ และปริมาตรของตะกอนเริ่มต้นต่อประสิทธิภาพของระบบค่ะ น้ำยางธรรมชาติและองค์ประกอบทางเคมี น้ำยางธรรมชาตินะคะ เป็นของเหลวลักษณะคอลลอยด์ที่ได้จากต้นยางพารา โดยมีอนุภาพยางขนาดเล็กลอยอยู่ในซีรัม อนุภาพยางมีลักษณะเป็นพอลิเมอร์ของไอโซพรีน ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของธรรมชาติ นอกจากนี้นะคะ ส่วนที่ยังเป็นยางแล้ว น้ำยางยังประกอบไปด้วยสารที่ไม่ใช่ยาง ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน กรดอินทรีย์ และเกลือแร่ค่ะ สารประกอบที่ไม่ใช่ยางเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อการเกิดน้ำเสีย เนื่องจากเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ เมื่อเกิดการย่อยสลายจะทำให้ค่า BOD และ COD ของน้ำเสียเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้นะคะ โปรตีนในน้ำยางยังเป็นแหล่งของไนโตรเจน ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนีย และส่งผลต่อกระบวนการบำบัดทางชีวภาพได้ค่ะ กระบวนการการผลิตน้ำยางข้น แหล่งกำเนิดน้ำเสีย กระบวนการผลิตน้ำยางข้นเริ่มจากการรับน้ำยางสดจากสวนยาง ซึ่งมักมีการเติมสารแอมโมเนียเพื่อป้องกันการจับตัวเป็นก้อน จากนั้นน้ำยางจะถูกส่งเข้าสู่กระบวนการปั่นเหวี่ยงเพื่อแยกเนื้อยางออกจากซีรัมทำให้ได้ผลิตภัณฑ์น้ำยางข้นที่มีความเข้มข้นของเนื้อยางประมาณ60% น้ำเสียจากกระบวนการการผลิตน้ำยางข้นเกิดจากหลายแหล่งได้แก่ 1. น้ำล้างเครื่องจักรและอุปกรณ์ 2. น้ำเสียจากการผลิตยางสกิน 3. น้ำล้างพื้นโรงงาน และ 4. น้ำจากกระบวนการการทำความสะอาดถังและท่อส่ง น้ำเสียจากแต่ละแห่งมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันทั้งในด้าน pH ความเข้มข้นของสารอินทรีย์ และปริมาตรแขวนลอย ลักษณะน้ำเสียของโรงงานน้ำยางข้น จากการศึกษาวิจัยที่ผ่านมานะคะ พบว่าน้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้น มีค่า COD อยู่ที่ในช่วงประมาณ 1,000 ถึง 17,000 มิลลิกรัม per ลิตร ต่อ BOD 5 อยู่ในช่วง 600 ถึง 12,000 มิลลิกรัม per ลิตร และมีสารแขวนลอยในถังปริมาตรสูง นอกจากนี้นะคะยังพบซัลเฟอร์ในระดับสูง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อระบบบำบัดแบบไร้อากาศค่ะ อัตราส่วน BOD ต่อ COD นะคะ ของน้ำเสียชนิดนี้ค่อนข้างสูง แสดงให้เห็นว่าสาร NC ส่วนใหญ่นะคะ สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ จึงเหมาะสมกับการบำบัดด้วยกระบวนการชีวภาพ อย่างไรก็ตามซัลเฟอร์และแอมโมเนียที่พบในน้ำเสียอาจทำหน้าที่เป็นสารยับยั้งต่อจุลินทรีย์บางกลุ่ม โดยเฉพาะจุลินทรีย์สร้างมีเทนค่ะ ตะกอนเร่งนะคะ และการปรับสภาพสู่สภาวะไร้อากาศ ตะกอนเร่งเป็นตะกอนที่ได้จากระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศ มีลักษณะเป็นฟอกที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์หลายชนิด และนำตะกอนเร่งมาใช้ในระบบไร้อากาศ จำเป็นต้องผ่านกระบวนการการปรับสภาพ เพื่อให้จุลินทรีย์สามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะไร้อากาศได้ค่ะ การปรับสภาพตะกอนเร่งช่วยลดจำนวนจุลินทรีย์ที่ต้องการออกซิเจน และส่งเสริมให้เจริญเติบโตของจุลินทรีย์ไร้อากาศ โดยเฉพาะจุลินทรีย์สร้างมีเทนค่ะ แหล่งที่มาของน้ำเสียและการเตรียมตัวอย่าง น้ำเสียที่ใช้ในการศึกษานี้ได้มาจากโรงงานผลิตน้ำยางข้น โดยการเก็บน้ำจากจุดรวบรวมน้ำเสียก่อนเข้าสู่ระบบบำบัดหลักของโรงงานค่ะ เพื่อให้ได้น้ำเสียที่สะท้อนลักษณะน้ำเสียจริง จากกระบวนการการผลิตทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างน้ำเสียถูกเก็บในภาชนะที่สะอาดและปิดมิดชิด จากนั้นนำมาวิเคราะห์คุณลักษณะเบื้องต้นทันที เพื่อลดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของน้ำเสียค่ะ การวิเคราะห์คุณภาพน้ำเสียก่อนการทดลองประกอบด้วย pH COD BOD TSS ซัลเฟอร์ และไนโตรเจนรูปแบบต่างๆ เช่น TKN แอมโมเนียไนโตรเจน เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานในการออกแบบและควบคุมการทดลองค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ แหล่งที่มาและการเตรียมตะกอนเร่ง ตะกอนเร่งที่ใช้เป็นตัวหัวเชื้อ เริ่มต้นได้จากระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศของโรงงานอุตสาหกรรม โดยเลือกตะกอนที่อยู่ในสภาวะทำงานปกติ และมีความเข้มข้นของจุลินทรีย์สูง ตะกอนเร่งดังกล่าวถูกนำมาปรับสภาพเข้าสู่สภาวะไร้อากาศ ก่อนนำมาใช้ในระบบ UASB การปรับสภาพตะกอนเร่งนะคะดำเนินการโดยการลดปริมาณออกซิเจน และให้น้ำเสียมีความเข้มข้นของสารอินทรีย์เพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ กระบวนการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกจุลินทรีย์ที่สามารถดำรงชีวิตและย่อยสลายสารอินทรีย์ในสภาวะไร้อากาศได้ค่ะ รวมถึงกระตุ้นการเกิดกลุ่มของจุลินทรีย์การสร้างมีเทนค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ ลักษณะและองค์ประกอบของถังปฏิกรณ์ UASB ถังปฏิกรณ์ UASB ที่ใช้ในการทดลองเป็นถังทรงกระบอก ผลิตจากวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนจากน้ำเสีย มีการออกแบบให้น้ำเสียไหลจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน โดยภายในถังนะคะประกอบด้วยชั้นตะกอนจุลินทรีย์ที่แขวนลอยอยู่ในรูป sludge blanket ส่วนบนของถังติดตั้งระบบแยกก๊าซของแข็งของเหลว เพื่อแยกก๊าซชีวภาพที่เกิดขึ้น ออกจากน้ำและตะกอนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ระบบดังกล่าวนี้นะคะ ช่วยลดการสูญเสียของตะกอนออกจากถังและสามารถเพิ่มเสถียรภาพของระบบได้อีกด้วยค่ะ การออกแบบการทดลองและขั้นตอนการเดินระบบค่ะ การทดลองดำเนินงานแบบกึ่งต่อเนื่อง โดยควบคุมอุณหภูมิที่ใช้อยู่ในช่วงเมโซฟิลิก การเดินระบบเริ่มจากอัตราภาระบรรทุกสารอินทรีย์ต่ำ เพื่อให้จุลินทรีย์สามารถปรับตัวได้ จากนั้นจึงเติมทุกสารอินทรีย์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ตัวแปรที่ศึกษาประกอบด้วย ค่า pH เริ่มต้นของระบบ ปริมาณตะกอนเร่งเริ่มต้น อัตราภาระทุกสารอินทรีย์ ระยะเวลากักเก็บ การเปลี่ยนแปลงตัวแปรแต่ละตัวดำเนินการนะคะ ภายในใต้สภาวะควบคุม เพื่อให้สามารถวิเคราะห์ผลกระทบของตัวแปรนั้นๆ ต่อประสิทธิภาพของระบบได้อย่างชัดเจนค่ะ ผลการทดลองและอภิปรายผลค่ะ จากการวิเคราะห์คุณลักษณะน้ำเสียก่อนเข้าสู่ระบบ UASB พบว่าน้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นมีค่า COD ที่อยู่ในระดับที่สูงมาก สะท้อนถึงปริมาตรสารอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพจำนวนมาก ค่า BOD มีแนวโน้มสอดคล้องกับค่า COD แสดงว่าสารอินทรีย์ส่วนใหญ่สามารถย่อยสลายจุลินทรีย์ได้ ค่า pH ของน้ำเสียมีความแปรปรวนตามแหล่งกำเนิด โดยบางช่วงมีค่าเป็นกรดซึ่งเกิดจากกรดอินทรีย์และกรดจากกระบวนการผลิตยางสกิน ความแปรปรวนของ pH ดังกล่าวถือเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อระบบไร้อากาศ เนื่องจากจุลินทรีย์สร้างมีเทนมีช่วง pH ที่เหมาะสมค่อนข้างแคบ นอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีซัลเฟอร์ในน้ำเสียในระดับที่สูง ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการแข่งขันระหว่างจุลินทรีย์กลุ่มสร้างมีเทนและจุลินทรีย์รีดิวซ์ซัลเฟอร์ หากไม่มีการควบคุมที่เหมาะสมนะคะ อาจทำให้ประสิทธิภาพการผลิตก๊าซชีวภาพลดลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ การเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพในระบบในช่วงเริ่มต้นค่ะ ในช่วงเริ่มต้นของการเดินระบบ UASB พบว่าประสิทธิภาพการกำจัด COD อยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง เนื่องจากตะกอนเร่งยังอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าสู่สภาวะไร้อากาศ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปประสิทธิภาพการกำจัด COD เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แสดงถึงการปรับตัวของจุลินทรีย์และการเริ่มต้นทำงานของจุลินทรีย์สร้างมีเทน การลดลงของความผกผันของค่า pH ภายในระบบในช่วงปลายระยะบ่งชี้ว่าระบบเริ่มเข้าสู่สภาวะสมดุล ซึ่งเป็นผลจากการทำงานที่สอดคล้องกันระหว่างจุลินทรีย์กลุ่มสร้างกรดและจุลินทรีย์สร้างมีเทนค่ะ ผลของการปรับสภาพตะกอนเร่งต่อโครงสร้างและเสถียรภาพของระบบค่ะ ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าการปรับสภาพตะกอนเร่งก่อนใช้งานมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความเสี่ยงของระบบ UASB ตะกอนเร่งที่ผ่านการปรับสภาพสามารถพัฒนาโครงสร้างจากฟอกไปสู่การรวมตัวที่มีความหนาแน่นสูงมากขึ้น ทำให้ตกตะกอนได้ดีขึ้นและถูกชะล้างออกจากระบบน้อยลงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การปรับสภาพยังช่วยคัดเลือกจุดจุลินทรีย์ที่สามารถดำรงชีวิตในสภาวะไร้อากาศได้ ส่งผลให้ระบบสามารถรองรับการเพิ่มขึ้นของอัตราภาระทุกสารอินทรีย์ได้ดีกว่าระบบที่ไม่มีการปรับสภาพของตะกอนค่ะ ผลของค่า pH ต่อประสิทธิภาพ การกำจัดสารอินทรีย์และการผลิตก๊าซชีวภาพ ค่า pH เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในที่ส่งผลต่อการทำงานของระบบ UASB ผลการทดลองพบว่าค่า pH ประมาณ 7 เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดต่อการทำงานของระบบ โดยให้ประสิทธิภาพการกำจัด COD และผลิตก๊าซชีวภาพสูงสุด เมื่อค่า pH ต่ำกว่าช่วงที่เหมาะสมนะคะ จะเกิดการสะสมของกรดไขมันระเหย ส่งผลให้กิจกรรมของจุลินทรีย์สร้างมีเทนลดลงอย่างชัดเจนค่ะ ในทางกลับกันนะคะ หาก pH สูงเกินไป จะทำให้กระบวนการการย่อยสลายสารอินทรีย์ช้าลงอีกด้วยค่ะ เนื่องจากกิจกรรมของจุลินทรีย์บางกลุ่มถูกยับยั้งไว้ค่ะ สรุปผลและข้อเสนอแนะนะคะ ผลจากการศึกษานี้แสดงให้เห็นว่าตะกอนเร่งสามารถนำกลับมาใช้เป็นตัวหัวเชื้อเริ่มต้นของระบบ UASB นะคะสำหรับการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานน้ำยางข้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยสามารถลดระยะเวลาเริ่มต้นระบบและต้นทุนในการจัดหาเม็ดตะกอนจุลินทรีย์จากภายนอกค่ะ ระบบนี้นะคะยังสามารถกำจัดสารอินทรีย์ในน้ำเสียได้ในระดับที่น่าพึงพอใจค่ะ และสามารถผลิตก๊าซชีวภาพที่มีศักยภาพในการนำไปใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนได้อีกด้วยค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะสำหรับการศึกษาครั้งต่อไป ควรมีการศึกษาการทำงานของระบบในระยะเวลาการขยายผลในระดับกึ่งอุตสาหกรรม และการศึกษารวบรวมระบบ UASB กับกระบวนการบำบัดขั้นต่อไป เช่น ระบบใช้อากาศหรือบึงประดิษฐ์เพื่อเพิ่มคุณภาพน้ำทิ้งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ